กับอิงฟ้าเท่าไหร่ครับ
คนละ1 ล้าน
คนละ1 ล้าน นี่เงินจริงๆ
หน้าที่รองอันดับ5ครับ
โอ้โห
ทั้ง5คนเลยเตรียมเงินมาให้กับผู้โชคดี
นี่
เปลี่ยนชีวิตเลยอิจฉามากเลยลอตเตอรี่1ใบ
ใครมาหา
อันนี้คุณมุก
ใครมา
แปลว่าพี่เขาเป็นแฟนคลับหนูนานมากหนูได้รู้ว่าจริงๆแล้วชื่อเล่นหนูชื่อมุกไง
มีมงกุฎให้ด้วยครับ
มีมงกุฎด้วยเหรอพี่
ได้ไหมคะ
จะได้เหมือนจะได้เหมือนจะได้เหมือน
แบบผู้ชาย
ได้ไหมคะขออนุญาตได้ไหมคะ
มงลงนะ
มงลงมงลงมงลงเป็นคนมอบดีกว่า
มอบตำแหน่งให้คนต่อไป
อันนี้ไม่ได้ให้เพราะว่าเป็นนางงามแต่ว่าอันนี้ให้พี่เป็นคิงละกันเพราะว่าได้รับเงิน6 ล้าน
โอเค
หอบเงิน6 ล้านบาทให้กับผู้โชคดีที่ซื้อลอตเตอรี่ออนไลน์กับหงทองรู้สึกไงบ้างคะ
ต้องถามนางงามแล้วค่ะเพราะนางงามเป็นคนมอบเองตรงนี้
รู้สึกดีใจค่ะ ใจหนึ่งก็คือแบบอยากให้ถึงบ้านของผู้โชคดีเลยเพราะอยากเห็นหน้าผู้โชคดีแต่ว่าอีกใจหนึ่งก็ยังไม่อยากให้ถึงเลยเพราะว่า
ยังอยาก
มันยังหอมแล้วมันก็ยังรันจวนใจอยู่หวังว่าสักวันหนึ่งก็จะเป็นผู้โชคดีกับเขาบ้าง วันนี้ก็ดีใจกับพี่เอกด้วยนะคะ
ครับ
ดีใจด้วย
พี่เอกรู้สึกไงบ้างคะเห็นว่าซื้อแค่ใบเดียวเอง
ใช่ครับผมซื้อใบเดียวครับ ตื่นมาปุ๊บซื้อเลย ครับ
ไปได้เลขอะไรยังไงคะ
อ๋อพอดีผมฝันเกี่ยวกับไม่ค่อยดีกับตัวเองสักเท่าไหร่อะครับ ผมก็เลยลองซื้อเลขอายุตัวเองดูอะครับ
โชคหล่นทับเลย
ก็น่าจะมีโชคบ้างละครับ
แล้วซื้อแค่ใบเดียวด้วย
ซื้อแค่ใบเดียวครับไม่เรื่องของเรื่องคือกดทันแค่ใบเดียวครับ
โอ้กดทันแค่ใบเดียวนะคะ
ก็ได้ใบนี้ไปเลยปังมากเลยค่ะ
พูดถึงหงทองหน่อยแล้วกันค่ะนะคะ กับการจำหน่ายลอตเตอรี่บอกว่าถ้าซื้อลอตเตอรี่แล้ว วันนี้คือไม่มีการหักอะไรใดๆเลย
ใช่ค่ะ รับเต็มค่ะ เรา support เรื่องภาษีอากรให้นะคะ ตรงนี้ก็คือถูก 6 ล้านรับ 6 ล้าน ถูก 60 ล้านก็รับ 60 ล้านค่ะ
ปังมาก
ทองนะคะหงทอง
ปังมากๆจริงๆ
โปรเจกต์กับทางมิสแกรนด์ที่ว่าสำหรับในงวดต่อไปถ้าเกิดใครถูกรางวัลที่1อยากให้บอกสักนิดนึงค่ะ
ค่ะสำหรับครั้งต่อไปนะคะ และทุกๆงวดไปนะคะมิสแกรนด์จะเป็นคนไปมอบรางวัลที่ 1 ให้เลยค่ะ กับเงินจำนวนใบที่ลูกค้าถูกนะคะ และถ้าลูกค้ามารับเองที่บริษัท แต่ก็ได้เจอมิสแกรนด์นะคะ ก็จะได้รับเพิ่มอีก 200 ใบค่ะ
สำนักงานใหญ่อยู่ที่ไหนอะไรยังไงคะ
สำนักงานใหญ่เราอยู่ริมถนนสุขุมวิทนะคะ ติด BTS พระโขนงค่ะ เดินออกทางออกที่ 2 เดินมาตามถนนเลยค่ะ ก็จะเจอหงทองอยู่ริมถนนเลยค่ะ
ป้ายใหญ่มากค่ะ ข้างหน้าป้ายหงทอง .com ใหญ่มาก
ค่ะอิงฟ้าฝากหน่อยแล้วกันค่ะว่าซื้อลอตเตอรี่กับหงทองมาได้จริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ได้ค่ะ ก็ตั้งแต่ประกวดในกองมิสแกรนด์มามีกิจกรรมร่วมกับหงทองนะคะ น้องๆหลายคนก็ถูกกล้ายืนยันแล้วก็รับประกันว่าจ่ายจริงแล้วก็จ่ายไวมากๆ แล้วก็ช่องทางการชำระเงินก็ง่ายมากเลย แค่เราแบบลิงก์กับเลขบัญชีก็คือส่งตรงเลย
ค่ะ
มี SMS แจ้งด้วยเราไม่ต้องไปนั่งตรวจเองว่าเราถูกหรือไม่ถูกนะคะ
ค่ะ
นึกถึงลอตเตอรี่นึกถึงหงทองออนไลน์ค่ะ อยากจะมงลงหัวแบบพี่เขากับมงลงกับหงทองก็ต้องซื้อลอตเตอรี่หงทองออนไลน์ค่ะ
ค่ะ